สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่คอกวัวนะคะ ใส่ฟางวัวกัน
นี่ก็จะเป็นวัวขุนของเรานะคะ เราขุนเอาไว้1เดือน2เดือนแล้วนะคะทุกคน
ลมแรงมากอะ อากาศเย็นมาก แต่แดดร้อนมากเลย เกิดร้อนไหม
ร้อน แต่ลมดี
แต่ลมดี
เราจะขุนเป็นวัวตัวเมียนะคะ เหมือนเดิมเลยจ้าก็จะขุนด้วยฟางแล้วก็ขุนด้วยหัวอาหารนะทุกคน
อันนี้เราก็จะใส่ฟางให้วัวนะคะ มา ฟางหมดแล้ว นี่เลย เสร็จแล้วมาไปทางนี้ต่อ แต่ดีๆนะตกน้ำนะ
ตอนนี้เราก็ขุนหลายคอกนะคะ มีทั้งหมด4คอก คอกละ30ตัวนะคะ แล้วก็คอกละ10ตัวก็มี พ่อก็คือใส่หัวอาหารนะคะ ส่วนนุ่นก็จะเดินใส่น้ำเปิดน้ำปิดน้ำนะคะทุกคน
โดนอา จะวนชนอา
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้มอง
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้มอง
ไม่มองอ่ะเฮ้ยคุณอ่าง
มองทาง
หนึ่งหนึ่งดูถูกเลยค่ะเพราะอะไร
นี้นุ่นถ่ายไว้ตอนวันที่ 29 นะคะทุกคน ตอนนี้การปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาก็เริ่มเงียบสงบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยถึง 100% เนาะ ส่วนใครที่มีบ้านติดชายแดนนะคะ ขอร้องเลยอย่าเพิ่งอพยพกลับเข้ามานะคะ เพราะว่าต้องรอคำสั่งก่อนนะคะทุกคน แล้วนุ่นก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคน แล้วก็พี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ก็พี่ๆทุกคนนะคะที่ให้ศูนย์พักพิงแบบว่าทำไมไม่ย้ายวัวมาพักที่นี่นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ย้ายนะคะ เนื่องจากว่าวัวขุนของเราอ่ะมันเยอะพอสมควรนะคะ จะย้ายมันก็ลำบากนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่วัวที่แบบเราเลี้ยงเอาไว้อะไรประมาณนี้ใช่ปะมันเป็นวัวขุนน่ะ เวลาเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยมันเคลื่อนย้ายค่อนข้างที่จะยากนะคะ
ไหวแล้ว
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วบางส่วนนะคะ บางพื้นที่เนาะเราก็จะมาใส่ฟางวัวแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าวันไหนที่เขายิงกันแบบหนักๆ เราก็ยังอยู่ใส่ฟางให้วัวเหมือนเดิม
ลบ ถอย ตกน้ำนะ
ไม่ตก
เสร็จแล้ว อันนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศวัวกิน หัวอาหารกันนะคะทุกคนก่อนจะไปเรามาดูทุ่งนาเราก่อน
สวยมากอันนี้
ดูทุ่งนาของเรา ยามเย็น สวยมากฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกวัวขุนของพี่ชายพ่อนะคะทุกคนในเสียงในโทรศัพท์อาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินนะคะเพราะว่านุ่นพูดเบา นี่ ทุ่งนาของเรา เราจะพาดู วัวกินหัวอาหารกันนะคะทุกคน แม่ใส่หรือไม่ใส่อ่ะ อู้หนักอ่ะ ฟางหนักมาก เสร็จแล้ว มาวันนี้แล้ว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะทุกคน